กูย้ำไม่ใช่แหนกไม่ต้องเล่นนี่สันดีมากเจอกูอีเปรตฮีโร่กูอยากเอาเกมนี้ไม่ว่าเกมนี้กูแค่ปกป้องไอเดอร์ซ่ามาได้ฟาร์มอ่ะกูต้องทำเพื่อก็ชนะแล้วมั้ง น่าจะได้น่าจะชนะถ้ามันไม่โง่ฟาร์มลายโง,ง่ๆแล้วจนยี่เนีตัวเดียวมันก็น่าจะสบายแล้วแล้วกูกดมันเจอโอดีด้วยก็โชคดีเลยโอดีมันไม่ชอบเลเซอร์เว้ยไม่ชอบสัตว์สั์อะแต่แผ่นนี้มันได้อยู่เพราะว่าแผ่นนี้มันมันหุบแล้วมันมีฉากขยับตัวออกมาจากตรงนั้นได้หน่อยโอ้โหหวไปหวันแล้ว seconds to battle I go forward Quick as lightning conduct yourself accordingly I'll give you static conduct Yes This will come as a shock The time My current flows A dynamism I go Rick. Your bottom tower is coming to catch you. instructions are followed My dreams work. I'm looting you! I'm looting you! I killed you! Conduct me where you will. I go. Lightning, give me strength! Structures are fortified. My lightning strikes. Your top tower is under attack. I go. ซิมเบอร์ที่ยมซื้อเวนการ์ดไอสัตว์ <c oughs> อะไร go. คือบอกว่ทีดิทิมเบอร์เฮียมถึงเวงกาดกูงงมากนะเว้ยและไอ้นี่มันเล่นยังไงให้เล่นมึงแพ้ไอ้เฮียนั่นวะอื้ม

ถามมึงแก้งหรืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรวะ ไอ้น้องธันวาเย็ดแม่ยืนวาร์ปเลือดมีอยู่ร้อยห้าสิบไอสัตว์แม่ไม่ถึงวาร์ปกูยี้เลือดไม่มีอยู่ร้อยห้าสิบเมื่อกี้อี๊อะกูขำจัดไม่ไหวจริงเมื่อกี้อุ้ย สูตรแจมยอดีกูถามจริงเดี๋ยวนี้มันไปไกลแล้วว่ะเดเ๋ยววิดเบดโอดีกูตามไม่ทันจริงว่ะทิมเบอร์เวนกาดแทนฮูดโอ้ยน้วทันวาแม่ปล่อยเมาส์แล้วไอ้สัส

แคนโกแคนโกไฟรชแคนโกด้นด้นดนแบกดนแบกมันตีโลได้ไว้เที่ยวเดีย ที่โลกเกมนี้แม่คือแบบมีทางเดียวที่จะแพ้ได้คือต้องมีคนกดออกคนหนึ่งไปถึงกลัวมันไม่มีทางที่เล่นไหนมันจะแพ้เลยสักเล่นหนึ่งอ่ะเข้ากลางเกมมันก็เอาเมดูกับมันมันจะเอากูไม่อยู่เว้ตอนกลางเกมพอกูมีแบ็คกิ้งพอเละเกมมันจะเจอเมดูอีเพรสแต่นี่ไม่นับทีเบอร์ซอที่มันแก้ทางไอ้เช่เมอร์ซี่กับไอ้เช่ยหนัก

ไอ้นักธันวาเจ็ดแม่เน้นกูเอ้นักธันวามึงเน้นกูเลยเหรอไอสัตว์เจ็ดแ,แม่เอาลงมาใส่กูเลยมึงว่าไงอะ่ะมาดีนัธันวากับกูกับกูได้กับกูได้กูบอกเลยกับกูได้ ว่าตอนนี้ไม่นะาทรมานแม้ว่ามาดักเลยสัตว์ฟันนี่โอดีกูว่าฟันนี่จริงอันนี้กูอันนี้อันนี้กูนนไม่เถียงอันอันน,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 นี้อันนี้ของจริงกูกูไม่เถียงเลยคือโอดีแผ่นนี้มันไม่ได้ว่าจะสู้เลเซอร์ไม่ไม่ไหวนะเว้ย จริงๆมันออกเคยเลยเกนไฟที่อะไรมายิงเลเซอร์มันไม่มันไม่ค่อยจะรอดนะมันมันเก่งเลนขึ้นกว่าเดิมอ่ะแต่ก่อนโอดีมันเล่นเลนสู้เลเซอร์ไม่ได้เลยมันไม่มีสกิลหนึ่งเก็บคลิปแต่นี้มันเก็บคลิปไว้ท่าหนึ่งได้ตอนมันโดนดูด้าเมก็เหอะแถมยังมีแบบผูกผูกแบบคนต้อตีได้อีกอ่ะ ทิมเบอร์เวนการ์ดทิมเบอร์เวนการ์ดอีสัสขำจัด แต่มันถึกดีนะเวนการถึกดีเวนการอะ <Get down. S 1> มันปัญญาอ่อนในแยเวนการไอสัตว์มันถึกจริงวเว้ยเนแวดวการอะถ้ามึงโดนตีธรรมดา เราไม่เลเซอร์ไม่อัพสามว่าล้วอัพทำไมอ่ะเสือพ่อมเงอ่อ้สัตว์ฮะ